สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักฮักแพงเพจตำรวจป่าขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงตามรอยหลวงตาบุญชื่น ธุดงค์9วัดนมัสการ9พระธาตุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองในจังหวัดนครพนมและจังหวัดสกลนคร หลวงตาเริ่มออกธุดงค์ตั้งแต่วันที่6มีนาคม 2565 และก็มาถึงพระธาตุท่าอุเทน สำหรับท่านที่บ่ทันได้ฮู้ความเป็นมาของพระธาตุท่าอุเทนกะล่องเลื่อนๆ YouTube เพจตำรวจป่านี่แหละครับ คลิกเข้าไปรับชมรับฟังกันได้เลย ย่างธุดงค์กับคณะจนมาถึงวันที่9มีนาคม 2565 มาจอดหอดถึงวัดพระธาตุประสิทธิ์ ส่วนพระธาตุประสิทธิ์มีความเป็นมาสำคัญจังใด เพจตำรวจป่านำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ วัดพระธาตุประสิทธิ์หรือวัดธาตุประสิทธิ์ เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่ในตำบลนาวาอำเภอนาวาจังหวัดสกลนคร วัดพระธาตุประสิทธิ์เดิมชื่อว่าวัดธาตุ เนื่องจากว่าหม่องนี้มีเจดีย์เก่าแก่ แต่ก็บ่ปรากฏหลักฐานว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยใดพ.ศ.ใด รูปร่างลักษณะเป็นเจดีย์สี่เหลี่ยมย่อมุม ย่อมุมก็คือส่วนหนึ่งของสถาปัตยกรรมไทย ที่เกี่ยวข้องกับผังพื้นที่ของฐานแท่นโตอาคารหรือรูปแบบทรงเสาและก็ส่วนยอดหรือส่วนหลังคาเอิ่นว่าย่อมุม ย่อมุมไม้12ฐาน สภาพพระธาตุเมื่อค้นพบเทื่อแรกๆกะมีสภาพชำรุดทรุดโทรมมีเครือไม้มีเถาวัลย์ปกคลุมไปทั่วองค์พระธาตุ ค้นพบเทื่อแรกโดยชนเผ่าญ้อต่อมา พระเจ้าชัยเชษฐาได้เข้ามาบูรณะใหม่ เมื่อปี 2454 ในตอนนั้นมีพระครูประสิทธิ์ศึกษากรเจ้าอาวาสวัดพระธาตุประสิทธิ์ ได้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจก่อสร้างพระธาตุเจดีย์องค์ใหม่ โดยสร้างเลียนแบบพระธาตุพนมบางส่วน กว้างด้านละ7เมตร20เซน วัดโดยรอบฐาน24เมตร50เซนและก็สูง24เมตร52เซน สร้างแล้วเสร็จสมบูรณ์เมื่อปี 2506 และก็ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ แล้วก็ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระอรหันตธาตุรวมแล้ว24องค์ พร้อมกับดินจากสังเวชนียสถานและพระพุทธรูปที่พบในองค์เจดีย์เก่าเอามาบรรจุไว้ในพระธาตุ ต่อมาเมื่อปี 2500 ได้อัญเชิญพระพุทธบาทจำลองอัญเชิญมาจากกรุงเทพมหานครพร้อมตั้งชื่อพระธาตุใหม่ว่าพระธาตุประสิทธิ์ พระธาตุองค์นี้เป็นพระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดี ทุกปีเพิ่นสิมีงานนมัสการพระธาตุก็คือ งานบุญเดือน4ของดีนาวาซึ่งตรงกับวันขึ้น12ค่ำเดือน4ไปฮอดพูนล่ะครับ จังแล้วทั่วลัวดีในการจัดงาน ภายในวัดหม่องนี้ยังมีศาลาการประเรียนหลังเก่ารูปทรงแปลกตา สร้างมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2493 เคยใช้เป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สมเด็จพระเทพราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ในคราวเสด็จพระราชดำเนินพระราชทานผ้าพระกฐินส่วนพระองค์ พระกฐินตนณวัดธาตุประสิทธิ์ เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน 2515 ภายในมีภาพจิตรกรรมฝาผนังแสดงพุทธประวัติที่เขียนด้วยสีฝุ่นและก็เขียนโดยหม่อมหลวงมรกตบรรจงราชเสนาณอยุธยา สำหรับการเดินทางไป ไหว้พระธาตุประสิทธิ์ ถ้าเริ่มต้นจากโตเมืองนครพนม กะประมาณ98กิโลเมตร สามารถเดินทางจากโตเมืองตามเส้นทางหมายเลข212ผ่านอำเภอท่าอุเทน ถึงทางหลวงหมายเลข2032เมื่อถึงทางแยกซ้ายมือเข้าอำเภอศรีสงคราม ให้เลี้ยวแล้วขับไปตามถนนอีก72กิโลเมตรกะฮอด วัดพระธาตุประสิทธิ์แล้วนะครับ ตามรอยหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒ ธุดงค์เก้าวัดนมัสการเก้าพระธาตุ พระดีไม่มีมนต์สาธุชนกราบชิดสนิทใจ ด้วยรักและศรัทธาหลวงตาบุญชื่น หลวงตาธุดงค์เดินดินแห่งจังหวัดนครพนม ในนามแอดมินเห็นหลายผู้หลายคน ด้วยพลังบุญพลังศรัทธาเดินทางมาจากที่ไกลๆคำว่าไกลไม่เป็นอุปสรรคในการเดินทางเลย ขอให้บุญกุศลอันนี้ ท่านทำด้วยใจอันบริสุทธิ์ ขอให้คณะของท่านได้บุญได้กุศลจากการบริจาคทานเป็นบารมี ในการสร้างบุญสร้างกุศลอีกต่อไปนะครับ คณะที่ผมพูดถึงนี่ก็คือ คณะที่มาจากวัดศิลามูลอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมครั้งหนึ่งหลวงตาเคยเดินธุดงค์ผ่านที่นี่ พอทราบข่าวว่าหลวงตาธุดงค์ครั้งใหม่ ก็นำรถขึ้นมา พร้อมกับมาถวายน้ำปานะระหว่างทางการเดินธุดงค์ ขอกราบขอบพระคุณ คณะจากวัดศิลามูลตำบลหินมูลอำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมมาณโอกาสนี้ครับผม อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ไว้นะครับ เรามีเรื่องใหม่ๆ มาเล่าสู่กันฟังเป็นประจำ ติดตามย่างก้าวรอยเท้าบนทางยางมะตอย หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒ ขอจิตใจจงผ่องใส ได้บุญได้กุศลหลายๆเด้อ แอดมินเพจตำรวจป่า ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ